โยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาจะไม่พูดเรื่องจักรยานแล้วนะ เดี๋ยวคนจะหาว่าพระรูปนี้เป็นนักปั่น แต่จะพามาเข้าครัว เอ้ย เข้าธรรมะด้วยเรื่องใกล้ตัว การต้มไข่ เพราะชีวิตคนเราเหมือนไข่ในหม้อเดือดนั่นแหละ บางคนต้มได้สุกกำลังดี บางคนต้มดิบเกินไป บางคนต้มจนแข็งกินไม่อร่อย สิ่งที่ต่างกันคือจังหวะและความพอดี นะ 1. ใจร้อนเกินไป ก็เหมือนไข่ดิบ เวลาหิวมากๆ โยมเคยไหม เอาไข่ลงหม้อ น้ำเพิ่งอุ่นๆ ก็ใจร้อนตักขึ้นมากินเลย ผลคือดิบเละๆ ไข่ขาวยังใส ไข่แดงยังเยิ้ม ชีวิตก็เหมือนกัน หลายคนรีบเอาผลลัพธ์รีบประสบความสำเร็จ โดยไม่ยอมรอให้สุกงอม รีบทำธุรกิจแบบไม่ศึกษาพอ ขาดทุน รีบตกลงปลงใจกับใครโดยไม่รู้จักเจ็บใจ รีบตัดสินคนจากสิ่งที่เห็นแค่แวบแรกเข้าใจผิด พระพุทธเจ้าสอนเรื่องขันติความอดทนว่าเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์เพราะคนใจร้อนมักพลาดสิ่งสำคัญไปก่อนจะได้ผลที่ดี น้อง 2. ทิ้งไว้นานเกินก็แข็งเกิน อีกด้านหนึ่งบางคนรอเกินไปไม่กล้าทำอะไรสักที คิดมากเกินไปวางแผนแล้วแผนอีก จนโอกาสผ่านไป เหมือนไข่ที่ต้มแล้วไม่ยอมเอาขึ้น ทิ้งไว้จนแข็งโป๊กเคี้ยวก็ไม่อร่อย ชีวิตบางทีต้องรู้จักจังหวะลงมือไม่งั้นพลาดโอกาสดีๆ ในทางธรรมะนี่คล้ายกับคำสอนเรื่องสัมปชัญญะ คือการรู้ว่าตอนไหนควรทำอะไรและทำให้ตรงเวลาน้อง 3. ความพอดีคือคำตอบ ต้มไข่ให้อร่อย ต้องรู้จังหวะน้ำเดือด เวลาและไฟ ชีวิตก็ต้องรู้พอดีระหว่างรีบเกินไปกับช้าเกินไป นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง ทำงานก็ไม่โหม่งเกินไป ไม่ขี้เกียจเกินไป รักใครก็ไม่ห่วงเกินไป ไม่ปล่อยปละเกินไป ใช้เงินก็ไม่ฟุ่มเฟือยเกินไป ไม่ตระหนี่เกินไป น้อง 4. น้ำเดือดคือน้ำใจร้อน ในหม้อถ้าไม่มีไฟ น้ำก็ไม่เดือด ไข่ก็ไม่สุก ในชีวิต ถ้าไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่มีเป้าหมาย เราก็ไม่เริ่มทำอะไรเลย แต่ไฟแรงเกินน้ำก็เดือดพล่านจนเปลืองพลัง และทำให้เปลือกไข่แตก หมายความว่า อย่าทำชีวิตด้วยแรงกดดันหรือโกรธแค้น เพราะมันจะทำให้เราแตกก่อนสุกน้อง 5. เปลือกไข่เหมือนศักดิ์ศรีไข่มีเปลือกบางๆห่อหุ้มไว้ ถ้าเราต้มอย่างระมัดระวัง เปลือกก็อยู่ครบ ในชีวิตศักดิ์ศรีเราก็เหมือนเปลือกไข่ต้องรักษา แต่ไม่ต้องแข็งจนคนเข้าไม่ถึง บางคนรักษาศักดิ์ศรีเกินเหตุ จนไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากใคร บางคนปล่อยให้ใครๆทำลายความภาคภูมิใจของตัวเอง ต้องรู้จักปกป้องตัวเองอย่างพอดี น้อง 6. ไข่ต้มแต่ละฟองไม่เหมือนกัน แม้จะต้มพร้อมกัน แต่บางฟองสุกมาก บางฟองสุกน้อย เพราะขนาดต่างกัน ชีวิตก็เหมือนกัน อย่าเอาตัวเองไปเปรียบกับใคร เพราะแม้เราเจอสถานการณ์เดียวกัน แต่เราเติบโตและสุขไม่พร้อมกัน หน้าที่เราคือพัฒนาให้เต็มที่ในเวลาของเราไม่ใช่ไปเร่งให้เหมือนคนอื่นเนี่ยน้อง7การปอกเปลือกไข่ก็เหมือนการปล่อยวาง เวลาจะกินไข่เราต้องปอกเปลือกออก ในชีวิตกว่าจะเข้าถึงความสุขแท้จริง เราต้องปอกเปลือกของความยึดมั่นถือมั่นออกด้วย เปลือกของความโกรธนะฮะ เปลือกของความอิจฉา เปลือกของความกลัวนะฮะเมื่อปอกออกความดีงามข้างในก็จะปรากฏน้องข้อคิด สรุปใจร้อนไปผลลัพธ์ดิบ ช้าเกิน พลาดโอกาส พอดี อร่อยทั้งชีวิต มีไฟ แต่ไม่ร้อนเกิน เดินหน้าได้ไม่แตกสลาย รักษาศักดิ์ศรีแต่ไม่แข็งเกิน อยู่ร่วมกับคนได้ ไม่เปรียบตัวเองกับใคร เติบโตตามจังหวะเรา ปล่อยวางเปลือก พบความสุขแท้น้องธรรมะประยุกต์เนี่ยทำงาน ไม่รีบจนพลาด ไม่ช้าจนหมดไฟ ความรักไม่รุกเร็วเกิน ไม่รอจนอีกฝ่ายไปกับคนอื่น ฝึกจิต รักษาจังหวะ ฝึกทุกวัน พอดีไม่ตึงไม่หย่อนน้องอารมณ์ ขันส่งท้ายอาตมาเคยต้มไข่ในกุฏิแล้วเผลอเดินไปคุยกับโยม สุดท้ายลืมเอาขึ้น พอกลับมา อ้าว ไข่แข็งจนเอามาตีกับโต๊ะไม่บุบเลย โยมก็หัวเราะใหญ่ นั่นแหละชีวิตถ้าทิ้งไว้ไม่ทำอะไรเลย ก็แข็งซะจนเคี้ยวไม่ลง น้องสรุปสุดท้าย ชีวิตก็เหมือนการต้มไข่ ต้องรู้จักไฟ รู้จักเวลา และรู้จักพอดีนะฮะรีบไปก็ไม่สุก รอไปก็แข็งเกิน แต่ถ้าพอดีทั้งชีวิตก็กลมกล่อมเหมือนไข่ต้มกำลังดี อันสาธุ